หลวงพ่อยังไม่เห็นผลเสียจากการนั่งสมาธินะจ๊ะ ยังไม่เคยเห็นเลย เพราะว่าสมาธิ นั่งแล้วมันสบาย มันมีความสุข เมื่อความสุขขยายตัวไปแล้วนี่ มันเป็นรากฐานของ ชีวิตของการทำกิจกรรมทั้งปวง ยังนึกไม่ออกเลยมัน จะมีผลเสียตรงไหน อานิสงส์ที่พระพุทธเจ้าท่านกล่าวไว้อย่างน้อยมีห้าข้อนะ คือประการแรกได้ความสุข ประการที่สองก็ จิตมันเป็นหนึ่งแนบแน่น เป็นอัปปนาสมาธิ ได้ฌาน ได้เข้าถึงกายในกายภายใน จนกระทั่งได้บรรลุธรรมไปตามลำดับ ยังไม่มีผลเสียอะไรหลวงพ่อยังนึกไม่ออกเลย และสมาธินี่ มันเป็นสิ่งที่จะนำเอาไปใช้ในทุกกิจกรรมได้ทั้งหมดนะ สิ่งที่เรากำลังฝึกอยู่นี่เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับชีวิต ซึ่งตอนต้นหลวงพ่อได้พูดผ่านไปแล้วเนี่ย เราฝึกเพื่อเราเตรียมตัวนะ สงครามชิงภพ ตอนจะเปลี่ยนภพ ยังไงตายทุกคน ถ้าภาพสุดท้าย เป็นภาพที่ดี เราชนะ ไปสู่สุคติภพ อย่าทิ้งการปฏิบัติไม่ว่าเราจะมีภารกิจมากเพียงไหนก็ตาม ภารกิจที่เราทำอยู่นี่ โดยจริงๆแล้วเพื่อเลี้ยงชีวิต ปลดเกษียณแล้วเราคือตาแก่คนหนึ่ง ในอดีตเคยรุ่งเรือง ที่จะมีสังขารเสื่อมลงไปเรื่อยๆ สักวันเราจะต้องไปนอนอยู่บนเตียงคนป่วย ตอนนั้นตำแหน่งหน้าที่การงานหรืออะไรอะไรช่วยเราไม่ได้ทั้งนั้นแหละ แพทย์พยาบาลก็ช่วยได้นิดหน่อย หมู่ญาติผู้มาเยี่ยมก็แค่เป็นกำลังใจ เป็นกองเชียร์ แต่ถึงตอนนั้นเราต้องช่วยตัวเราเองนะจ๊ะ นี่คือวิชาชีวิตของเราแหละ เพื่อที่จะเอาภาพสุดท้าย ก่อนที่เราจะเคลื่อนย้ายจากกายหยาบไปสู่กายละเอียด ถ้าได้ภาพสุดท้ายที่ดี เราก็ไปสุคติ ถ้าภาพสุดท้ายไม่ดีเราไปทุคติ เพราะฉะนั้นการฝึกนี้คือการ ขัดเกลาจิตใจของเรา ถ้าเราฝึกทุกวันจิตจะถูกฟอก ถูกขัด ถูกเกลา ถูกกลั่นไปเรื่อยๆ อย่างที่เราไม่รู้สึกตัว มันจะค่อยๆบริสุทธิ์ขึ้น และมันก็จะมีผล ต่อเรา ตลอดเวลาตั้งแต่เรายังมีภารกิจ ในชีวิตประจำวันอยู่ก่อนที่จะปลดเกษียณ จนกระทั่งหลังปลดเกษียณแล้วและตอนสุดท้าย อย่าทิ้งกันนะจ๊ะกลับไปทำต่อเถอะตอนนี้เราอาจจะยังเห็นคุณค่าว่ามันไม่เต็มที่ยังไม่ได้เข้าถึงสุขที่เกิดจากสมาธิ เรายังไม่ได้รับรสชาติตรงนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นอารมณ์ที่อยากจะฝึกเนี่ยมันยังไม่มีทั้งๆเรามีเวลาแต่เราไม่มีอารมณ์ที่อยากจะฝึก แต่ทำต่อไปเถอะทำไปอย่างสม่ำเสมอทุกๆวัน สักวันหนึ่งจะสมหวังนะจ๊ะ